ก็อีกไม่กี่วัน สิบห้า วัน สิบหก วันเนี่ยก็จะเคาะละ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ก่อนหน้านี้อินโดนีเซียก็คว้า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาได้แล้ว ก่อนหน้านั้นก็คือเวียดนาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เราจะยังไงดีครับท่านทูต
ไม่ใช่เราอยู่ยังไงดีนะฮะมันอยู่ที่ว่าแล้วแม่อยู่ที่ว่าณวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าท่าทีเจรจาที่แท้จริงของรัฐบาลไทย
ถ้าถ้า อืม
ที่มีรัฐมนตรีคลังเป็นตัวนำเนี่ย
ครับ
มีอะไรที่ไปยื่นหมูยื่นแมว
อืม
เพราะว่าอินโดนีเซียที่เขาได้เท่าไหร่นะฮะ
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทั้งท่านที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาทางทรัมป์บอกจะลงโทษอินโดนีเซียเพราะอินโดนีเซียไปอยู่ใน
ครับ
องค์กรบริกส์
อืม
ที่เป็นองค์กรที่จะต่อต้าน
ครับ ก็มีทั้งจีนทั้งรัสเซีย
จีนอะไรพวกนี้อ่าถือว่าเป็นองค์กรที่ต่อต้านสหรัฐอเมริกาแต่ว่าอีกเจ็ดวันต่อมา
อืม ครับ อืม
ฝ่ายอินโดนีเซียเขาสามารถที่จะเจรจาเป็นสำลิดผลลดภาษี
ครับ
จากสามสิบมาเป็นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้
ครับ
นะแต่ว่าทำไมเขาถึงทำได้ก็เพราะบอกว่าเขาจะซื้อน้ำมันกับแก๊ส
อืม
แอล เอ็น จี จาก
อ่า ทางสหรัฐ
จากสหรัฐ
ครับ
เพิ่มเติมเขาจะซื้อสินค้าเกษตรที่อินโดนีเซียผิดไม่พอหรือไม่มี
ครับ ครับ
นะฮะจะเป็นอะไรฮะถั่วเหลือง
ครับ
ข้าวสาลีน้ำมันพืชอะไรต่างๆอาจจะซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์
ครับ ซื้อเครื่องบิน
ไอ้ต่างๆเหล่านี้ซื้อเครื่องบิน
อ่า
อ่ะเพราะฉะนั้นจะซื้อเครื่องบินโบอิ้งเพราะฉะนั้นเขามีสามสิ่งอย่างเนี่ยไปเสนอให้กับทรัมป์
ครับ ครับ
ทรัมป์ก็เออพอเข้าท่าเพราะฉะนั้นลดภาษีให้
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกเอาของเข้ามา
อ่ะอ่ะ ถูกต้องนะฮะแล้วนอกจากนั้นแล้วหมายความไม่เก็บภาษีศุลกากรต่อสินค้าของสหรัฐอเมริกาแต่ณวันนี้เนี่ย
ครับ
เรายังไม่ทราบเลยว่ารัฐบาลไทยมีอะไรไปยื่นให้
อืม
และมีแล้วจะรับมาอย่างไรมันเป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองยื่นหมูยื่นแมวแต่ที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นคุณภูมิธรรมจะเป็นคุณแพทองธารหรือจะเป็นคุณพิชัย
ครับ พิชัย
นะพูดจาเลอะเทอะมาตลอดเวลาครับสับสน
อืม คุณพิชัยชุณหะ
แล้วก็ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เอาข้อเท็จจริงมาชี้แจงต่อสาธารณชนไม่เคยไป
ครับ
เสนอเรื่องที่รัฐสภา
คุณวิ อ่า คุณพิชัย ชุณหวชิร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะของผู้นำการเจรจาเนี่ย เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้บอกว่าเราเนี่ยไปช้าๆดีแล้ว จะได้ดูประเทศอื่นเป็นยังไง
คืออย่างนี้ฮะไอ้พูดอย่างนี้มันพูดเองเออเองบ้าหรือยังไง
ครับ อืม
นะฮะมันไม่ใช่อยู่ที่เขา มันต้องเป็นมติของคณะรัฐมนตรี และมันควรจะได้รับความเห็นชอบหรือรับทราบในหลักการโดยรัฐสภาด้วยเพราะเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยเพราะจะมาพูดพล่อยๆเลอะเทอะแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ควรจะอยู่ในตำแหน่งนี้ไม่ควรจะเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนเจรจา
อืม
และขณะที่ทุกคนนี่เขาวิ่งไปที่กรุงวอชิงตัน
ครับ
เกือบยี่สิบประเทศเขาก็ต่างคนได้รับผลกันออกมาแล้วนะฮะและเราล่ะเราก็ยังพูดบ้าๆบอๆแบบนี้ใช้ไม่ได้ครับ
ครับ คุณจักรภพเพ็ญแขก็ในฐานะของที่ปรึกษาของกระทรวงการต่างประเทศ ก็ออกรายการทีวีก็บอกว่าเนี่ยกำลังหาแผนอยู่ว่าจะเจรจาอย่างไร เพื่อที่จะได้ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าได้ประโยชน์มากที่สุด โดยที่เราเสียประโยชน์น้อยที่สุด
คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วคุณจักรภพมาพูดอย่างนี้เรื่องนี้เรารู้กันมาตั้งแต่ในมุ้งแล้วครับ
ครับ ครับ
ตั้งแต่ทรัมป์เขาหาเสียงเป็นประธานาธิบดี
อืม
ตลอดปี แล้วเมื่อเขารับตำแหน่งเนี่ยเมื่อเดือนมกราคม
ครับ
นี่เดือนอะไรแล้วฮะ
โอ้ นี่มันอะไรแล้วเนี่ย
หกเดือนเข้าไปแล้วหมายความว่าแล้วแล้วแล้วก็รัฐบาลไทยคุณจักรภพไปนอนที่ไหนฮะไปนอนหลับอยู่ที่ไหนเพราะเราต้องเตรียมตัวมาตั้งนานแล้ว
มิถุนากรกฎาแล้ว ครับ ครับ
เราต้องมีเอกสารเจรจามีท่าทีที่แน่นอนอยู่ในกระเป๋าเราอยู่แล้วว่าเราจะไปยื่นหมูยื่นแมวกับทางฝ่ายสหรัฐอเมริกาอย่างไร
อืม ครับ
ใช่ไหมครับแต่นี่มันก็ไม่มีจะมาพูดอะไรเลอะเทอะทั้งคุณพิชัยทั้งคุณจักรภพก็พูดเลอะเทอะทั้งนั้นฟังไม่ได้
คือ คือ ถ้าเขาอ้างมาว่าเขาไปเจรจาแล้วแต่มันล้มเหลวเขาไม่รับข้อเสนอเรา
ไม่มีครับไม่มีไม่มีคุณจะอ้างไม่ได้คุณก็ต้องพูดว่าเจรจายังไม่โลยังไม่แล้วเสร็จ
ครับ
เพราะว่ายังมีเวลาใช่ไหมครับ
ครับ
จนถึงวันที่หนึ่งสิงหาคม
ครับ
แล้วถ้ามันยังไม่แล้วเสร็จเราก็อาจจะขอ
อืม
ให้ฝ่ายสหรัฐอเมริกาเขาเลื่อนไปอีกสักเดือนสองเดือนได้ไหมอันนั้นมันเป็นเทคนิคการเจรจานั่นเป็นฝีมือในการเจรจาแล้วมันก็ต้องมีสิ่งที่เราจะไป
อืม อืม
เสนอให้สหรัฐอเมริกาเขาจะได้พึงพอใจเขาจะได้ลดภาษีศุลกากรต่อสินค้าของไทย
ครับ อ่า อาจารย์ศุภวุฒิสายเชื้อ ในฐานะของ อ่า ผมลืม อ่า
ประธาน
อ่า ประธาน ประธานกลุ่มที่ดูเศรษฐกิจเนี่ย
ได้แต่คืออย่างนี้ที่คุณพูดมาอีกที
เออ
คุณนี่ก็
อ่าผมข
ลูกน้องคุณทักษิณอีกเหมือนกัน
ผมขนมาทั้งหมดนะฮะ <chuckles>
ไม่ไม่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นคุณมันมาไม่มีความน่าเชื่อถือเพราะทุกคนที่ออกมาพูดเนี่ยมันเป็นลูกกระเป๋งของคุณทักษิณเมื่อเขาเป็นลูกกระเป๋งเขาก็ต้องออกมาเชียร์คุณทักษิณเขาก็ต้องมาบอกว่าความเลอเลิศของคุณทักษิณแต่คุณทักษิณเนี่ยไม่ได้รู้จักอเมริกาเท่ากับผมเนี่ยทำไมไม่ไม่ถามผมบ้างล่ะ
เออ เออ ครับ ครับ เออ เออ คืออาจารย์ศุภวุฒิเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยถ้าไปรีบต่อรอง แล้วก็เราเราไปเสียเปรียบเขา
ก็อีกนี่ก็เลอะไม่ไม่ก็นี่ก็เลอะเทอะอีกเหมือนกันไงฮะจะไปรีบได้ยังไงก็ในเมื่อคนอื่นเขาเจรจาเสร็จไปทั้งสิบกว่าประเทศแล้ว
เออ ครับ
แล้วคุณจะมาบอกอย่างนี้ได้ยังไงและเราต้องทำงานมาตั้งหกเดือนหมายความว่าหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม
รัฐบาลเพื่อไทยไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
และรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีรองนายกทั้งหมดไม่ได้เรื่องไม่ได้ความคณะที่ปรึกษาของรัฐบาลนี้นะฮะจะเป็นคุณจักรภพหรือจะเป็นคุณ
ครับ อืม ศุภวุฒิ
สุภวุฒิอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้เรื่องทั้งนั้นใช้ไม่ได้ครับไอ้อันนี้แล้วยังดาหน้ากันออกมาให้สัมภาษณ์
อา
หนังสือพิมพ์ตัวที่ออกทีวงทีวีได้ยังไงมาไม่ได้เพื่อมาจะช่วยกันผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยไปข้างหน้าแต่มาเพื่อจะมาเยินยอในทักษิณชินวัตรเลิกสภสักทีครับ
ครับ คือท่านทูตกำลังจะบอกว่าทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยมันล้มเหลว
ไม่ได้เรื่องอะฮะไม่ไม่ลบเหลวเพราะยังไม่เสร็จ
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้เรื่องอะฮะยังไม่เป็นสาระ
ไอ้ ไอ้คำว่าไม่ได้ มันยังไม่เสร็จของเขา มันเป็นทริคหรือเปล่าท่านทูต
ไม่ใช่ก็การเจรจามันก็ยังมีเวลานี่ฮะก็เจรจากันไปเรื่อยๆสิไม่จำเป็นที่จะต้องบินไปที่กรุงวอชิงตันทุกวันแต่ว่าเราส่งหนังสือผ่าน
อืม อืม สองร้อยล้านนะไอ้ค่าบินไปเนี่ย
ทางอีมง
ไอ้ค่าล็อบบี้ยีสต์ค่าต่างๆเนี่ย
ไม่ใช่เพราะฉะนั้นแต่ว่าเราก็มีเอกทูตไทยที่กรุงวอชิงตันดีซีระหว่างนี้ก็ให้ทูตเจรจาแทนก็ได้และที่กรุงเทพเราก็มีทูตอเมริกันแล้วก็มีอะไรที่เราอยากจะพูดกับอเมริกาไปถึงประธานาธิบดีทรัมป์เราก็พูดผ่าน
ใช่ไหมอืม ครับ
เอกอัครทูตสหรัฐอเมริกาที่กรุงเทพได้มันมีตั้งหลายช่องทาง
ครับ
ไม่เห็นมีประเด็นปัญหาเลยแต่ว่าที่มันสำคัญก็เพราะเราไม่มีท่าทีที่แน่ชัด
อืม
ที่จะไปเจรจาต่อรองกับ
อืม ทางสหรัฐ
ฝ่ายสหรัฐอเมริกาแล้วก็คุณทักษิณก็ไม่ใช่เทวดา
อืม ครับ
นะฮะไม่ใช่
อืม
ไอ้อันนี้แล้วคุณทักษิณจะเอาอะไรไปพูดล่ะถ้าเผื่อข้าราชการประจำและลูกน้องในครม.นั้นไม่ได้มี
อืม
ข้อมูล
อืม
ข้อเท็จจริง
ครับ
ที่เป็นชิ้นเป็นอัน
ครับ
คุณทักษิณจะเนรมิตได้ยังไงแล้วคุณทักษิณเป็นใคร
อืม อืม
ที่จะไปบอกแล้วว่าพรุ่งนี้โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐเขาจะฟังอันนี้ถือว่าพูดอย่างนี้ก็เหลือเชื่อฝอย
คือมีนักวิเคราะห์ไปแกะความต้องการของสหรัฐมา ซึ่งไม่รู้ว่าจริงเท็จอย่างไรนะท่านทูต ก็มีอยู่ สามสี่ ประเด็น ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสินคงสินค้าต่างๆ อาจจะเกี่ยวเนื่องเรื่องของการนำเข้าเรื่องของเนื้อ เนื้อ เนื้อหมูอะไรพวกนี้ ที่ทางการไทยเนี่ยก็ยังคิดหนักอยู่ว่าตกลงจะเอายังไง รวมไปถึงเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็เรื่องของฐานทัพรับ อ่า ฐานทัพสหรัฐแหละไม่รับหรอก ถ้ามาก็คือมาประกาศกันตรงๆอ่ะ สองสามเรื่องนี้ท่านทูตเรายอมได้เหรอ
ไม่ไม่ใช่ฮะฟังฟังให้ดีว่า มันมีความเป็นไปได้ ใช่ไหมฮะว่า นอกจากเรื่องของความไม่สมดุลของดุลการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐที่จะต้องปรับ
ครับ ครับ
อัตราภาษีที่จะต้องปรับนะฮะแล้วก็ต้อง เขาก็อยากให้ประเทศไทยซื้อสินค้าจากอเมริกามากยิ่งขึ้นเพื่อจะได้ปรับดุลการค้า
ครับ
นะนั่นก็เป็นเรื่องในองค์รวมทั้งหมดเป็นเรื่องเศรษฐกิจการค้า
อา
แต่มันก็มีเรื่องเคียงข้าง
ครับ
ที่เขาอาจจะมีอะไรยกประเด็นขึ้นมาว่าเราต้องปรับ
อืม
ในเรื่องกฎหมายว่าด้วยสิทธิมนุษยชน
ครับ
นะผมไม่อยากจะลงไปที่มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะว่าเรามีประเด็นปัญหาเรื่องกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพของการแสดงออกหรือไม่
อา ครับ
เขาอาจจะตั้งเป็นข้อกังขา
อืม
ก็ได้ อันที่สองเขาอาจจะบอกว่าเราเป็นพันธมิตรกันมาสองร้อยปี
อา
แล้วทำไมอยู่ถึงไปสมยอมหรือไปซื้ออาวุธจากเมืองจีน
ครับ
อ่าทำไมไม่ซื้อจาก
อุยกูร์อีก
สหรัฐอเมริกาอันที่สาม
อืม
เขาบอกยูก็รู้อยู่แล้วส่งอูกูกลับไปที่เมืองจีนก็ตายลูกเดียวอ่ะยูทำอย่างนี้ได้ยังไง
อืม อืม
นะฮะไอ้อันนี้เป็นสิ่งที่ที่เขาอาจจะพูดก็ได้
ครับ
นะอันที่สี่เขาบอกทำไมไม่ซื้อเครื่องบินโบอิ้งเหมือนกับที่อินโดนีเซียซื้อ
อืม ครับ
หรือว่าทำไมไม่ทำแบบซาอุดิอาระเบียที่ซื้อเครื่องบินรบ
อืม
มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นน่ะ
ครับ
เขาเสนอมา เราก็ต้องมานั่งพิจารณาว่าอันไหนเหมาะสมหรือไม่อีกประเด็นหนึ่งเขาบอกว่าขอใช้
ครับ ฐานทัพ
ฐานทัพเรือที่อู่ตะเภาได้ไหม
อืม
อ่ะเราก็ต้องมานั่งคิดว่าเหมาะสมหรือไม่ มันจะเสริมสร้างความไม่พึงพอใจให้กับเวียดนาม
อืม
ให้กับจีนหรือไม่
ครับ
เพราะเขาเป็นเพื่อนบ้านของเรา
อืม
ทั้งหมดนี่ถ้ามันไม่มีข้อเสนอจากฝ่ายสหรัฐมาเราก็ต้องมานั่งประชุมกันที่ประเทศไทย แล้วมันก็ต้องประชุมกันในระดับข้าราชการประจำ โดยเฉพาะที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเพราะนั่นเป็นหน่วยงานกลาง
ครับ
ที่จะเคลียร์ประเด็นปัญหากันใช่ไหมอันที่สองก็ไปที่คณะรัฐมนตรีได้
อืม ครับ
หรือจะไปที่คณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจครม.เศรษฐกิจก็ได้เพราะเรื่องส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องของ เศรษฐกิจการค้าเพราะฉะนั้นเราก็มีเวทีที่จะปรึกษาหารือกันและเราก็จะชั่งสิ
อืม
อันไหนที่เรายอมอันไหนที่เราจะไม่ยอม
ครับ
อันไหนที่เราจะปฏิเสธอะไรพวกนี้
อืม
เราก็ต้องมาชั่งกันแล้วเมื่อชั่งกันเสร็จแล้วอย่างไรเราก็ต้องออกมาชี้แจงให้กับประชาชนทราบ
ครับ
โดยโดยอะไรตัวนายกเองหรือผู้รักษาการนายกโดยโฆษกรัฐบาลและอันที่สองก็ไปผ่านรัฐสภาเพื่อให้ผู้แทนของประชาชน
ครับ อาใช่ๆ
ได้รับทราบด้วย มันก็ต้องทำแบบนี้นะฮะ
คือตอนนี้เนี่ยเท่าที่ออกข่าวมาประชาสัมพันธ์กันมาเกี่ยวกับเรื่องของการขับเคลื่อนงานเนี้ย ก็จะเป็นบ้านพิษณุโลก คุณทักษิณเข้าไป คุณธรรมนัสเข้าไป แล้วก็นั่งคุยกันกับคุณภูมิธรรม เลขามิ้ง แค่นั้นเอง
ก็คือประเด็นทั้งหมดผมก็รู้จักแทบจะทุกคนนะฮะก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่หรอกครับเพราะฉะนั้นผมไม่ให้ราคา
ครับ เอ่อ ท่านทูตครับ มันมีประเด็นหนึ่งซึ่งสื่อมวลชนไปถามคุณภูมิธรรม แต่คุณภูมิธรรมก็ยังบอกว่ายัง มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องจริง แต่ก็เหมือน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
เรื่อง
จะคุณภูมิธรรมจะว่าอะไรหรือไม่ว่าอย่างไรเนี่ยคุณภูมิธรรมจะมาบอกเราว่าจริงไม่จริงเนี่ยไม่ได้เพราะคุณภูมิธรรมนี่รักษาการนายกรัฐมนตรี
อืม อืม ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดมันมีสี่ห้าประเด็นที่เราคุยกันไว้แล้วเนี่ยคุณภูมิธรรมก็บอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้มีมาจากฝ่ายสหรัฐ
อืม ครับ
ก็ต้องพูดแค่นั้น
อือๆๆ
นะแต่ถ้าเกิดมันมีมาคุณภูมิธรรมก็บอกมีกี่เรื่อง
ครับ
เรื่องฐานทัพ
อืม
เรื่องซื้ออาวุธ
อา
เรื่องอะไรสิทธิมนุษยชนมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อา
เรื่องอูกู
เรื่องจีน
อ่าเรื่องจีนก็คุณภูมิธรรมก็ออกมาบอกมาสิไม่มีอะไรที่เป็นอะไรเป็นความลับเนี่ยฮะเพราะประชาชนมีสิทธิ์ที่จะรู้รัฐสภาจะต้องรับทราบ
อืม ครับ ความลับ
แล้วมันก็เมื่อรู้แล้วมันก็จะได้มีการปรึกษาหารือกันอย่างกว้างขวางทั้งภายในรัฐสภา
อืม ครับ อืม
แล้วก็นอกรัฐสภารัฐบาลก็จัดเวทีหารือได้
อืม
ใช่ไหมครับคุยกันที่กระทรวงต่างประเทศก็ได้คุยกันที่กระทรวงกลาโหมก็ได้
ครับ ครับ
คุยกันที่สำนักงานสภาความมั่นคงก็ได้ไม่เห็นมันมีประเด็นปัญหาเลยเลยแล้วเราก็สามารถตัดสินใจได้ว่าเรื่องฐานทัพ
ครับ อืม
เราไม่เล่นด้วยอ้าวสมมุติว่า
อืม
อ่าใช่ไหมฮะแต่ว่าเครื่องบินเครื่องบินรบหรือเครื่องบินอะไรพวกนี้เออมันก็อาจจะเป็นที่น่าสนใจแต่ขึ้นอยู่ว่าเรามีงบประมาณ
อืม ก็น่าจะได้ อืม อืม ครับ
หรือไม่อย่างไร ใช่ไหมฮะแล้วก็เรื่องที่ส่งอูกูกลับเนี่ย
อืม ครับ
มันไม่ใช่แค่อูกูนะครับ
อืม
มันก็มีข่าวอยู่ตลอดเวลาว่าศัตรูทางการเมืองของฮุนเซนที่หนีมาอยู่ที่ประเทศไทยก็ถูกยิงตายไปแล้ว
อาใช่ ครับ
นะบางคนก็มีการแอบส่งไปให้กับกัมพูชาบางทีแม่ทัพนายกองของพม่าเขาไม่ชอบพวกนักประชาธิปไตยหนีมาอยู่เมืองไทย
ครับ ครับ
ทางรัฐบาลไทยก็แอบ
อืม
ส่งกลับไปเพราะมันไม่ใช่แค่อูกูเท่านั้น
ครับ
ที่พฤติกรรมของรัฐบาลไทยเนี่ยเลวร้ายที่ผมไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง
อืม ครับ มันมีประเด็น เซนซิทิฟ ครับท่านทูต เกี่ยวกับอ่าวทะลุ ซึ่งพูดถึง
อ่าวทะลุคืออะไร
อ่าว อ่าวทะลุที่พังงา อ่าวทะลุ เป็นอ่าว
อ๋อที่อ่าอ่าโอเค
เป็นเกาะ อะฮะ ก็คือตรงนั้นเนี่ยเหมือนว่ามันมีข่าวมาว่าทางสหรัฐเนี่ยอยากได้เป็นฐานทัพใหม่
ก็คืออย่างนี้ฮะ
ท่านทูตมองไงเรื่องฐานทัพ
คืออย่างนี้ฮะคือเราเป็นพันธมิตรกับสหรัฐมาก่อน
อืม
แล้วก็อเมริกาเคยมีฐานทัพทั้งบนบกและที่ท่าที่อุตภเปา
ทางน้ำ ครับ
นั่นนั่นเป็นประเด็นที่หนึ่ง อันที่สองนะวันนี้เนี่ยมหาสมุทรอินเดียเนี่ย ก็เริ่มมีปัญหาเรื่องความมั่นคง
ครับ
เพราะว่าจีนได้ไปสร้างท่าเรือ
อืม
ที่เป็นอะไรทวิประโยชน์
อืม
เป็นท่าเรือเพื่อการพาณิชย์
ครับ
แล้วก็เป็นท่าเรือเพื่อการทหารด้วย
ครับ
นะครับนะฮะส่วนสหรัฐอเมริกากับอังกฤษเขาก็มีฐานทัพเรืออยู่บ้างแล้ว
ครับ
นะฮะในตรง
ฟิลิปปินส์ไหม?
ในไม่ไม่แถวนี้ก็คือในอ่าวอ่าวเบงกอล
อืม ครับ
นะครับอันนี้ไปฝรั่งเศสก็มีเพราะเขายังมีอาณานิคมเป็นเกาะเล็กๆอยู่ในมหาสมุทรอินเดีย
ครับ ครับ
อ่ะคราวนี้เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าเมื่อจีนมาเยอะขึ้นเนี่ยแล้วหรือว่ารัสเซียเริ่มจะเข้ามาปรากฏตัวด้วยเขาคงอยากจะมีฐานทัพเรือเพิ่มขึ้นและพังงาก็อาจจะเป็นไปได้เพราะมันมีฐานทัพเรือของฝ่ายกองทัพเรือเราอยู่แล้วอ้าวถ้าว่ามันเป็นประเด็นมาอย่างนี้คุณภูมิธรรมในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีก็บอกมาสิว่าฝ่ายอเมริกาเขาได้ทาบทามมาแต่ว่าเราจะตอบหรือไม่ตอบหรือเราจะปฏิเสธก็เราก็สามารถที่จะพิจารณาได้ด้วยเหตุด้วยผล
ครับ อ๋อ อืม อืม
นะฮะ
เรา เรา อ คือเราจะยอมด้วยปัจจัยอะไร หรือไม่ยอมด้วยปัจจัยอะไรท่านทูต ถ้าต้องป พิจารณาจริง
อันนี้ผมว่าตอบตอบตอบสั้นๆเหล่านี้ไม่ได้ฮะมันต้องเราต้องมาถามตัวเราเองก่อน
ๆในในมุมท่านทูตน่ะ ครับ
นะฮะว่าเรายังเป็นพันธมิตรทางด้านการทหารและความมั่นคงกับสหรัฐอเมริกาอยู่หรือไม่เหมือนกับที่เราได้ร่วมกันเป็นตั้งแต่โลกยุคสงครามเย็น
ครับ
นะตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
นะครับมาจนการล่มสลายของสหภาพโซเวียต
ครับ
นะฮะเราเป็นพันธมิตรและเราอยู่ในองค์กรสันธิสัญญาป้องกันร่วมกันทางด้านความมั่นคงคือสปอหรือว่าซีโต้
ครับ
ใช่ไหมฮะสำนักงานใหญ่ขององค์การสปอก็อยู่ที่อาคารถนนศรีอยุธยาที่ณวันนี้เป็นกระทรวงต่างประเทศ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในช่วงประธานาธิบดีบุชผู้ลูกเนี่ย
ครับ
เขาก็ได้อะไรฮะแต่งตั้งสถาปนาให้ประเทศไทย
อืม
เป็นพันธมิตรยอดพันธมิตรยอดพันธมิตรที่มิใช่สมาชิกองค์การนาโต้
ครับ ครับ
อ่ะเราก็ต้องมาถามว่าเรายังอยากจะคงความสัมพันธ์อย่างนี้ไว้หรือไม่นอกจากนั้นแล้วเราก็มีการอะไรฮะร่วมซ้อมรบที่ยิ่งใหญ่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกคือ
ครับ
Cobra Gold
ครับ
Military Naval Exercise
อา
เราก็ต้องเอาอันนี้มาว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่หรือไม่
อืม
และมันมีภยันตรายมาจากไหน
ครับ
ที่เราควรจะคงความร่วมมือไว้กับสหรัฐอเมริกาผมไม่ตอบอันนี้เป็นเรื่องของคุณภูมิธรรม
ครับ มัน
ใช่ไหมฮะอันนี้ซะก่อนเขาต้องเขาต้องไปพิจารณาแต่ถ้าเราบอกว่าอันนี้มันไม่สำคัญแล้ว
อืม ๆ ครับๆ อืม
ก็โดยปริยายเราก็ต้องปฏิเสธ
ครับ
การเข้ามาของอเมริกาที่พังงาหรือว่าที่อุตภเปา
มันไม่สำคัญก็ไม่ได้เสียทีเดียวนะท่านทูตนะ
ไม่ไม่ใช่ผมคิดว่ามันไม่ใช่สำคัญไม่สำคัญมันเป็นเรื่องต้องพินิจพิจารณาให้มันลึกซึ้งผมจะมาตอบคุณตอนนี้ไม่ได้
อืม อื ม คือจะมาบอกว่าไม่เอาอธิปไตยเราไม่ให้ใครไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ ไม่ไม่ใช่ไม่ไอ้นั่นมันพูดง่ายๆ
อืมอืมอืม
โดยที่พูดไปโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงพันธกรณีที่เรามีกับสหรัฐอเมริกา
ครับ
พันธกรณีที่เรามีกับสหประชาชาติ
อืม
มันมันต้องดูทั้งหลายๆอย่างแล้วมันก็ไปเทียบกับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับอินเดีย
ครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับจีน
ครับ
ที่เขามีประโยชน์
อืมอืมอืม
นะฮะโดยตรงกับสถานะและท่าทีของไทย
ครับ
ในเรื่องความมั่นคงระหว่างประเทศ
ในในฐานะของคนช่ำชองเรื่องการต่างประเทศการเมืองระหว่างประเทศเนี่ย จีนกับสหรัฐไทยควรวางบทบาทยังไง
คือหนึ่ง มันก็มีสองประเด็น
ครับ
นะฮะหนึ่งเนี่ย เราได้ร่วมกับประเทศอาเซียนสิบประเทศ
ครับ
ประกาศให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นเขต ปลอดอาวุธนิวเคลียร์และเป็นเขตที่ไม่ฝักใฝ่กับฝ่ายใด
ครับ
เราก็ต้องมาถามตัวเองว่า เราจะร่วมกับอาเซียนเป็นกลางหรือไม่
ครับ
ระหว่างสหรัฐกับจีน
ครับ
อันนั้นเป็นประเด็นที่หนึ่งแต่ว่าต้องมีการถกเถียงกันมากมาย
อืม
ทั้งในแวดวงวิชาการสื่อแล้วก็ในรัฐสภาผมผมไม่ไม่ตอบ
อืม
ไม่ตอบตรงนี้แต่ว่าต้องเอาการหารือกัน อันที่สอง เราก็มีการทำมาค้าขายกับจีนเราก็มีการทำมาค้าขายกับสหรัฐอเมริกา
ครับ ครับ
นะฮะและทั้งสองประเทศไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของต่อไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคบได้ทั้งจีน
อืม
ในเรื่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก
ครับ
เราก็ควรจะคบได้กับสหรัฐอเมริกาในเรื่อง A ถึง Z ไม่มีอะไรที่จะต้องเข้ามา ซับซ้อนกันแล้วถ้าเกิดเขาจะทะเลาะกันต่อยกันเนี่ยก็ไม่มีเรื่องอะไรที่เราจะต้องเข้าไปถือหาง
อื ม ๆ ๆ ๆๆมันจะถูกมันจะไม่ถูกบีบให้เลือกเหรอครับอาจารย์?
ไม่มีแล้วใครจะมาบีบเราล่ะฮะ
ก็ทั้งจีนทั้งสหรัฐนะ
ไม่ใช่แล้วก็ยังไม่เห็นผมก็ยังไม่เห็นว่ามีใครมาบีบเลยเนี่ย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเออเพ้อฝันว่าเขาจะไปอีกเราก็จะมีความเป็นตัวของตัวเอง
ครับ
ใช่ไหมเราก็มีอำนาจอธิปไตยมีศักดิ์ศรี
อืม
ใครจะไปบีบเราเราก็มีเพื่อนอาเซียนแล้วไม่ใช่มีเพื่อนอาเซียนแล้วก็มีออสเตรเลียมีอินโดอินเดียเป็นเพื่อนเราพวกนี้เพราะฉะนั้นใครจะมาบีบเราโดยตรงมันเป็นไปไม่ได้แล้วก็ผมไม่คิดว่าเขากล้าที่จะบีบ
ครับ อืม แล้วยังมีเพื่อนอื่นอีก ครับ อืม
นะฮะว่าใครจะมาบีบถ้าว่าจีนมาบีบไทยสหรัฐอเมริกาก็ต้องมาช่วยค้ำจุนไทย
ครับ
หรืออินเดียก็จะเข้ามาอินโดนีเซียก็จะเข้ามาเพราะฉะนั้นมันไม่เป็นการง่าย ที่ว่าจีนหรือว่าสหรัฐจะมาบีบไทยโดยตรง
ครับ
เพราะว่ามันจะมีผลเคียงข้าง
อืม
และเขาจะได้รับการต้านทาน จากมิตรประเทศหรือประเทศที่เขารักใคร่ชอบพอกับเราจะไปห่วงอะไรล่ะครับ
รัฐมนตรีการว่าการกระทรวงการคลังคุณพิชัยเนี่ยเขาพูดถึง อ่า การรองรับเรื่องของภาษีทรัมป์ถ้าในกรณีที่เราต้องขึ้นภาษี ตามที่ทางสหรัฐเนี่ยเขายื่นมาเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีเรื่องของ soft loan ที่จะให้ธุรกิจต่าง
คือคืออย่างนี้ฮะไอ้นี้คุณเรากำลังกลับไปที่ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐก็ไม่เป็นไรก็ไอ้เรื่อง
ๆครับ
soft loan ไอ้เงินผ่อนผู้ให้ผ่อนมันก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเขามีธนาคารเพื่อการการให้เงินกู้ผ่อนปลนที่เขาเรียกว่า
อืม
Export Import Bank
อืมอ่าไม่ผมพูดถึงเรื่องของธุรกิจไทยถ้าถ้าถ้า โดนผลกระทบจากเรื่องนี้ถ้าไทยล้มเหลวจริง
ไม่มันจะไปพ้นกระทบได้ไงล่ะฮะมันยังไม่เกิดขึ้นนะฮะ
ถ้าในกรณีเขาเตรียมไว้
ไม่แล้วในเรื่องการกู้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยจะได้กู้เงินต่างประเทศมาเป็นเวลานานแล้ว
อืมอืม
เพราะว่าเราสามารถจะช่วยตัวเองได้
ครับ
แล้วมันก็แหล่งเงินกู้เนี่ยมันก็ไม่ใช่มีจากของภาครัฐ
อืม
มันก็มีแหล่งเงินกู้ของเอกชน
ครับ
นอกจากนั้นแล้วมันก็ยังมี ธนาคารโลก
อืม
นะฮะสถาบัน ไอ เอ็ม เอฟธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่ง
ครับ
เอเชีย
ครับ
มันก็มีตั้งหลายแหล่ง
ครับครับ
และนอกจากนั้นจีนเองเขาก็มี
อืม
ธนาคาร เอ ไอ บี บี เอ
ครับ
ไอ เอ ไอ ไอ บี
ครับ
แล้วเขาก็มีกองทุนเพื่อการพัฒนาที่เรียกว่าอะไรเส้นทางสายไหมใหม่อ่ะใช่ไหมฮะอะไรพวกนี้
ครับ
นะญี่ปุ่นก็ยังมีเงินให้
อืมอืมอืม
ช่วยเหลือมีเงินกู้ผ่อนปรนเยอรมนีก็ยังมีอังกฤษฝรั่งเศสมันมีเยอะแยะไปหมดอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องเงินแหล่งที่มาของเงินไม่ใช่เป็นเรื่อง
ครับ ครับ คือ คือกำลังพูดถึงธุรกิจในประเทศถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยทีมรัฐบาลล้มเหลวเจอภาษีเข้าไปเนี่ยคุณพิช
ปัญหา ภาษีอะไรนะฮะ
ภาษีของของสหรัฐ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ไม่คืออย่างนี้เราคุณต้องพูดให้ชัดคือถ้าเผื่ออเมริกาเขายังเก็บภาษีสูงต่อสินค้าไทยสมมติว่าสิบ
ใช่ ครับ
สิบแขนงสิบประเภท
ครับ
นะฮะรัฐบาลก็ถือว่าก็ต้องมาเจรจาแล้วเราจะช่วย
ครับ
ผู้ผลิตอย่างไร
อืม
อันนี้ก็ต้องมานั่งคิดว่า
อ่า
เราจะให้เงินกู้ผ่อนปรน
ครับ
ปลอดภาษีแปดปีเพื่อจะให้เอกชนอะไรปรับตัวได้ซื้อเครื่องมือใหม่มา
ครับ อืม
อันที่สามเราก็ต้องหาตลาดใหม่
ครับ
เราก็ต้องมองว่าถ้าไปอเมริกาไปได้ไปที่แคนาดากับเม็กซิโกและลาตินอเมริกาได้ไหม
อืมอืมอืม ครับ
อ่ะหรือว่าเราจะมาเพิ่มตลาดภายในอาเซียน เพราะว่าเรามีข้อตกลงว่าด้วยเขตการค้าเสรีเสรีอยู่แล้วของอาเซียนสิบประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นของเราไปที่ลาวกัมพูชากัมพูชาเนี่ยมันไม่ต้องไม่ต้องเสียภาษีศุลกากรประเด็นก็คือแล้วเราจะขายได้เพิ่มเติมขึ้นอีกไหมใช่ไหมตลาดแอฟริกาทั้งทวีปตลาดตะวันออกกลางบานตะไทย
อืม อืม ทดแทนได้ไหมท่านทูต
ไม่ใช่ทดแทนเราต้องหาตลาดใหม่
อืมอืมอืม
ก็ถ้าเผื่อเดิมเราขายไปที่อเมริกาสมมติว่าได้ หนึ่งร้อยสินค้า
ครับ
ถูกอเมริกาตั้งกำแพงภาษีเราเหลือเจ็ดสิบเราก็ต้องถามว่าไอ้สามสิบเนี่ยเราจะไปเทที่ไหน
อืม ครับ
เราก็ต้องส่งคณะผู้แทนไปเจรจาการค้าเราก็ต้องบอกให้เอกอัครราชทูตของเราทั่วโลกเนี่ย
อืม
ช่วยหาตลาดใหม่เพิ่มตลาดเดิมที่มีอยู่แล้วให้มันมากขึ้น
สักเดือนสองเดือนทำได้ไหม
ไม่ใช่ฮะอันนี้เป็นเรื่องของปีไม่ใช่ของสองเดือนมันไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้ถ้ายังไม่เริ่มก็แย่เป็นปีก็แย่นะครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แต่ประเด็นมันก็คือว่าเราก็มีสถานทูตไทยในสถานทูตไทยแล้วก็มีสำนักงาน
อืม ครับ
การค้าก็ต้องทำงานมาตลอดไม่ใช่ทำงานเพราะเริ่มมีปัญหากับโดนัลด์ทรัมป์
ครับ
ปีที่ผ่านมา
เขาทำไหมผมไม่รู้เลยนะ
มันมันก็ต้องทำสิฮะก็ต้องทำ
ทำทำอยู่ใช่ไหม
อ๋อต้องทำสิไม่งั้นมีกระทรวงต่างประเทศและกระทรวงพาณิชย์ไงมันก็ต้องยุบหมดนะสิฮะ
ก็ ก็เห็น <chuckles> เห็นไปโฟกัสเรื่องของ อ่า ภาษีกันอย่างเดียวเลย
ไม่รู้แม่ไอ้ที่เราไม่รู้ก็เพราะว่ารัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีพาณิชย์
อืม อืม
นายกรัฐมนตรีไม่ได้ออกมาชี้แจงให้ประชาชนทราบนี่ก็ประชุมกันคอรอมอทุกอาทิตย์แหละ
ครับ คือ
คุณก็ต้องเอาข้อมูลเหล่านี้มาแล้วก็มามาคุยกันแล้วก็ไปแจ้งที่สภา
อืม
แล้วก็มาบอกกับประชาชนว่า
ครับ
เราทำมาค้าขายกับ
อือๆ
เกือบสองร้อยประเทศทั่วโลกมากน้อยแค่ไหนและตอนนี้ถ้าว่ามันจะไปติดสันดอนที่สหรัฐอเมริกา
ๆ ๆๆ อืม ครับ
แล้วเราจะเอาเรือเราไปที่ไหน
อือ ๆ
ก็แค่นั้นเอง
เพราะเห็นแต่แผน บี ออกมา ก็คือว่าเดี๋ยวมีเงินให้กู้ จบ
ไม่ใช่ครับพูดเลอะเลอะเทอะพูดทีละเรื่องมันไม่ได้ต้องมองในภาพรวมใครที่พูดมาแบบนี้ก็โง่เขลาแล้วก็ไม่ควรจะอยู่ในตำแหน่งการเมืองใดๆทั้งสิ้น
ครับ โอ้นั่นผู้นำการเจรจาเลยนะครับท่านทูต
ก็ไม่ก็นั่นแหละฮะก็ไม่เข้าท่านะฮะผมไม่ไม่เห็นว่าเขาไม่เข้าท่าเขาไม่เข้าท่าก็ไม่เข้าท่า